สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาสอนวิธี add Website นะครับ เข้า Chrome เวลาเปิด Chrome ขึ้นมาปุ๊บ มันก็จะเด้งเปิดขึ้นมาอัตโนมัตินะครับ ไม่ต้องไปไล่เปิดทีละเว็บนะครับ ก่อนอื่นก็เปิด Chrome ขึ้นมาเลยครับ เปิด Chrome ขึ้นมา แล้วก็มาตรง 3 จุดนะครับ มุมขวาบน แล้วก็ setting ตั้งค่านะครับ on startup on startup เลือกตัวล่างนะครับ เลือกตัวล่าง แล้วก็ add new page นะครับ ก็ copy นะครับ URL ก็ Website นะครับ Facebook ก็ Facebook copy ตรงนี้ได้เลยนะครับ คลิกขวา copy ใส่เข้าไป แล้วก็ add ลองปิดดูครับ แล้วว่าเราจะมาเปิดแล้วมันจะขึ้นไหม ลองเปิดดูนะครับ ขึ้นมาเลย เด้งขึ้นมาพร้อม เราเปิด Google Chrome เลยนะครับ ถ้าจะเพิ่มนะครับ เราก็จะเพิ่ม YouTube ก็เดี๋ยวกด ถ้าเราจะเพิ่มอีกอันก็เหมือนเดิมครับ Setting มุมขวาบนนะครับ 3 จุดแล้วก็ Setting แล้วก็ On Startup On Startup ก็ Add New เพิ่มเข้าไปนะครับ ถ้าจะ YouTube ก็ใส่ Copy เลยนะครับ YouTube คลิกเลือกทั้งหมดนะครับ แล้วก็คลิกขวา Copy แล้วก็มาวางเพิ่ม คลิกขวานะครับ นี่ครับ วางนะครับ Add เข้าไปเลย ก็ปิดดูครับ แล้วก็ลองเปิดขึ้นมาดู เปิด Chrome ขึ้นมาดูนะครับ เวลาเราเปิด Google Chrome ขึ้นมา มันก็จะเด้งขึ้นมาตามเลย เราก็ไม่ต้องไปไล่เปิดทีละอันทีละอันให้เสียเวลานะครับ หรือเราจะสร้างแถบ Bookmark ข้างบนนี้นะครับ หรือจะเพิ่มตรงนี้ก็ได้นะครับ เราก็มาดูเราก็จะ add เพิ่มเลยนะครับ Facebook เนาะ Facebook Facebook ก็ copy URL Facebook มานะครับ ขวา Copy แล้วก็วางตั้งชื่อก่อนนะครับอันดับแรกก็ วาง จนนะครับ Facebook ก็จะขึ้นมาหรือจะ bookmark ข้างบน ตอนนี้เรามีเฟซแล้ว bookmark YouTube ก็เลือกเปิดช่อง Website YouTube มาก่อนนะครับ แล้วก็คลิก 3 จุดเหมือนกันนะครับ Bookmark this page นะครับ Bookmark this tab นะครับ แท็บด้านบน คลิกเลยครับ แล้วก็ชื่อ name YouTube แล้วก็คลิกเลยครับ Don't เปิดไปดูนี่ครับ ก็จะขึ้นมาเป็นแถบ หรือจะมาเพิ่มตรงนี้ก็ได้ครับ หรือจะต้องการ บุ๊กแถบด้านบนก็ได้ ทำได้ 2 วิธีครับ ลองไปทำกันดูนะครับ